บ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนเพจบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็พามาอัปเดตนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำหนึ่งก็พามาเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะที่หน้าร้านนะคะ ที่อำเภอน้ำพองนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ กับบรรยากาศนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมนะคะที่จะไปส่งบ้านนะคะให้กับลูกค้านะคะ ณตอนนี้นะคะบ้านก็ขึ้นรถไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านทรงเรือนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปตั้งตรงริมแม่น้ำนะคะ ก็เลยสั่งออกแบบพิเศษนะคะ ให้มันถ้าสังเกตดีๆก็มันจะเหมือนกับคล้ายกับทรงทรงเรือค่ะ ทรงเรือคว่ำค่ะ บ้านหลังนี้นะคะขนาด สามจุดห้า คูณ หกจุดห้า เมตรนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้หลังคา หลังคาเป็นหลังคา single roof นะคะ ตัวนี้ก็จะกันความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็กันเสียงเวลาฝนตกนะคะ ตัวนี้ราคา สามแสนสองหมื่น บาท ตัวนี้จะรวมเตียงเตียงนอนขนาด หก ฟุตนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะคะ ชั้นวางของ คือก็คือ built-in พร้อม built-in นะคะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆบ้านกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้ที่จะหันออกทางแม่น้ำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าออกแบบด้านหลังให้เป็นกระจกนะคะ เพื่อที่จะได้ชมวิวแม่น้ำนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
อ๋อโซฟีตะแกอย่าเพิ่งเบิกเงินนะตะแกโซฟีอยู่
เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆบ้านกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของนะคะ ช่างบอกว่ากำลังเหนื่อย ค่ะ ต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าได้ไปติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทางเราก็จะอัปเดตให้ได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ